สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กันที่ช่อง Lucky Home สำโรงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โซนกล้องนะคะ รอบนี้นะคะโซนกล้องของเรานะคะ เปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นี้นะคะสำหรับราคากล้องราคาเต็มนะคะ เริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะเลนราคาเต็มก็เริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ สินค้าทุกชิ้นภายในร้านของเรานะคะ ลูกค้าต้องเป็นคนเช็คสินค้าด้วยตัวเองนะคะ สามารถเตรียมถ่านเตรียมฟิล์มเตรียมแบตเตอรี่เข้ามาลองได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะมาค่ะ มาเริ่มกันที่โซนตรงกลางเลยนะคะ ลูกค้าโซนตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นเลนส์อุปกรณ์นะคะ แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะสำหรับเลนส์นะคะ เริ่มต้นที่ สองพัน บาทใช่ไหมคะตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเลนส์ของที่ร้านนะคะ สามารถนำกล้องของลูกค้านะคะ เข้ามาลองเลนส์ได้นะคะ นี่นะคะเลนส์จะเป็นแบบนี้จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาชมฝานะคะ ฝาปิดหน้าเลน ฝาปิดท้ายเลนของที่ร้านก็มีขายนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ในตะกร้าของเรานะคะ ก็จะมีฮูดนะคะ นี่นะคะฮูดก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดเลย มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะสำหรับราคา hood นะคะ ก็จะมีเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ สองร้อย ด้านนี้ สามร้อย บาทนะคะ แล้วแต่ไซส์เลย ถ้าเป็นอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกิ๊บนะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นกิ๊บใส่กล้องนะคะ อันนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สามร้อย นะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ห้าร้อย บาท แฟลชนะคะ ก็จะมีทั้งแบบอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็อยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ อันนี้ สี่ร้อย บาท แต่อยู่ในกล่องแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ลูกค้าชมนะคะ ส่วนมากนะคะ สินค้าที่อยู่ในกล่องนะคะ สภาพการใช้งานประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นอยู่ในกล่องไซส์นี้นะคะ ที่ร้านขาย สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็ก่อนลูกค้าจะซื้อนะคะ อันนี้ก็ต้องเอาถ่านนะคะ มาลองดูก่อนนะคะ ค่อยซื้อไปนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเกิดมันใช้ไม่ได้นะคะ ทางร้านไม่รับเปลี่ยนคืนทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่ากล้องนะคะ ก็ไม่รับเปลี่ยนคืนทั้งนั้นนะคะ เวลาลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นกระบอกใส่เลนตัวใหญ่นะคะ แบบนี้ก็มีขายแบบนี้นะคะไซส์นี้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนกล้องส่องทางไกลนะคะ เราก็จะเอาไว้ในตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ตะกร้าก็จะมีแต่กล้องส่องทางไกล ไซส์นี้นะคะ ขาย แปดร้อย บาทนะคะ สินค้าทุกชิ้นนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อนะคะ ต้องตรวจสอบนะคะ ว่ามันมีอุปกรณ์ครบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าอุปกรณ์ไม่ครบนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์แบบนี้ทางร้านก็คิดเป็นราคา แปดร้อย บาทนะคะ ดังนั้นลูกค้าต้องซื้อสินค้าที่สมบูรณ์ไปนะคะในวันปกตินะคะ ถ้าไม่มีโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ ทางร้านจะคิดเป็นราคาเต็มนะคะ ไม่ได้ลดให้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเยอะนะคะ เราก็ไม่ได้ลดให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามโปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ที่เพจ LH Camera นะคะ เพจนี้เลยนะคะ แล้วก็ LINE OpenChat นะคะ ของโซนกล้องนะคะ ก็คือ ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่กล้องเลยนะคะ ถ้าเป็นกล้องนะคะราคาเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ อย่างเช่น compact แบบนี้ก็ สองพัน บาทนะคะ สินค้าทุกชิ้นนะคะ ก่อนลูกค้าจะซื้อนะคะ ย้ำนะคะ ต้องเช็คเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวที่มีเลนส์นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นดิจิตอลนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นโอลิมปัสแบบนี้ที่ร้านก็ขาย สี่พัน บาทนะคะ โอลิมปัสนะคะ body อย่างเดียวนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ body ไม่มีเลนส์นะคะ ถ้ามีเลนส์ก็เริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาท เอส แอล อาร์ นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวที่ถอดเลนส์ไม่ได้ อันนี้ราคาเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ในส่วนของขาตั้งกล้องนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะคะ ลูกค้า ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ก็ หกร้อย บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจขาตั้งกล้องนะคะ ก็จะมีทั้งขาตั้งกล้องแบบเดี่ยวแบบนี้ก็มีนี่นะคะ ถ้าแบบเดี่ยวแบบนี้ก็จะมีเริ่มต้นที่ สี่ร้อย เหมือนกันสำหรับลูกค้าที่มองหาฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์นะคะ ก็จะอยู่ตามตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเป็นงานกล่องแบบนี้นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ยังมีแท่นชาร์จด้วยนะคะในตะกร้านะคะ ส่วนมากในตะกร้านะคะ เราจะเอาอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบอุปกรณ์เป็นสายอุปกรณ์นะคะ จะซื้อไปขายหรือซื้อไปใช้ก็ดีนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ให้มาในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ถามหาราคากล้องนะคะที่ต่ำกว่า สองพัน นะคะ มีไหมก็มีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นกล้อง อะไรนะกล้องดิจิตอลแบบนี้นะคะ กล้องวิดีโอแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นปอกแป๊กแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็ขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งทางเลือกของทางร้านนะคะ ทางร้านของเรานะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะ ลดราคาตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามได้นะคะ ที่เพจ LH CAMERA นะคะ สามารถติดตาม LINE OpenChat นะคะ เพื่อรับชมโปรโมชั่นก่อนใครนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โซนกระเป๋านะคะ โซนกระเป๋านะคะ จะอยู่ด้านหน้าของโซนกล้องเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของราคากระเป๋านะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ จะเป็นกล่องเหล็กนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาท แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ ทางร้านก็ใจดีนะคะ ลดให้ลูกค้าเหลือ สามร้อย บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบกล้องฟิล์มนะคะ ก็สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะคะโซนกล้องของเรานะคะ จะอยู่ที่ประตูหนึ่งนะคะ ลูกค้าร้านจะอยู่ที่ถนนรางรถไฟสายเก่านะคะ เส้นหลังอิมพีเรียลสำโรงนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ